สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ มันเป็นประเด็นในโลกโซเชียลนะครับ โลกโซเชียลก็คือพูดถึงเรื่องของน้ำมันเครื่องที่ออกมานะครับ อ่า ตอนนี้ผมถอดก้านน้ำมันเครื่องออกมานะครับ นี่คือน้ำมันเครื่องที่มีอยู่ใน อ่า ในเครื่องนะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ดูว่ามันจะมีน้ำมันพุ่งออกมาไหมนะครับ อันนี้รถห้าหมื่นกว่าโลแล้วนะครับ ห้าหมื่นกว่าโลแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปสตาร์ทรถยนต์นะครับ ไปสตาร์ทรถว่าเป็นยังไงนะครับ จอดข้างนอกครับ จอดข้างนอก เดี๋ยวต้องเอารถไปล้างสักหน่อย สตาร์ทก็เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้เคาะฝุ่นเลย สตาร์ทนะครับ เหยียบคลัตช์ก่อน รอให้ไฟทุกดวงดับนะครับ อ่า ดับหมดแล้วสตาร์ทได้ครับ อ่า สตาร์ทนะครับ ตอนนี้เป็นรถที่ อ่า อ่า ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะครับ เป็นรถที่แบบ อ่า ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ สามปีแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลองดึงก้านชักดูนะครับ ว่าเครื่องมันจะหลวมไหมนะครับ อ่า ดูนะครับ มีไหมฮะ นี่คือเครื่องปกตินะครับ เครื่องปกติดึงก้านชักออกมาก็คือไม่มีน้ำมันเครื่องพุ่งหรือไอระบายออกนะครับ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องใหม่ ถ้าปกติสตาร์ทเครื่องแล้วมันจะเห็นเป็นไอระบายนะครับ เป็นไอระบายมาหรือไม่ก็น้ำมันเครื่องก็จะสาดนะครับ หรือถ้าเราแบบไม่ต้องชัก ชักมาเนี่ย เนี่ย กรณีที่ผมชักแค่เนี้ย เนี่ยชักแค่เนี้ย เชื่อไหมน้ำมันเครื่องก็ออกนะครับ แต่แสดงว่าเครื่องเครื่องตัวนี้ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ก็คือหลายๆคนก็ อ่า ในคลิปก็นะครับ บอก บอกว่า อ่า เครื่องสมบูรณ์ไหมอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าผมดูในคลิปของ Fortuner Legender สองจุดสี่ นะครับ มัน มันแปลกๆดีนะครับ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องใหม่นะ ดึงให้เห็นเลยครับ นี่ มีน้ำมันเครื่องออกมาไหมครับ มีไหมครับ อ่า เอาง่ายๆครับ วางก้านให้ดูเลย มีวางให้ดูเลยนะครับ อ่ะ แล้วมือป้องนะครับ เนี่ย ถ้ามีน้ำมันเครื่องออกมาก็คือมันก็จะไหลออกนะครับ แสดงว่าเครื่องตัวนี้มันต้องมีซีลตัวใดตัวหนึ่ง อ่า ถ้าอันนี้คือเครื่องมันยังสมบูรณ์อยู่นะครับ แต่ แต่ว่าในคลิป คือมันน่าจะมีซีลอะไรที่มันเสียหายนะครับ มีซีลอะไรที่มันเสียหายแล้วก็ อ่า ต้องมีการบำรุงรักษาต้องถอดภายในออกมาดูนะครับ คือมันไม่ยากเลยว่าทำไม เครื่องบอกว่าเครื่องปกติมันไม่ปกตินะครับโตโยต้าครับ ไม่ได้ปกตินะ เดี๋ยวเติมน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง ขวดนี้นานแล้วครับเดี๋ยวเอาทิ้งแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนขวดใหม่ นานแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนขวดใหม่ เอาไว้เวลาไปตลาดครับไปล้างมือเวลาซื้อของ ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้ครับโอไมครอนเข้า นะครับโอไมครอนเข้าเขากำลังคุยกันนะครับนี่อันนี้ก็รถในที่ที่จอดรถด้วยกันนะครับอันนั้นตัวสองพันยี่สิบนะครับตัวสองพันยี่สิบมีอีซูนะครับอีซูมีสามคันสี่คันกับอีซูล้อเล็กนะครับ หกล้อเล็กให้สี่ล้อเล็กนะครับ แล้วก็เป็นตัวอันนี้ตัวสองพันสิบหกสองพันสิบเจ็ด คันนู้นไม่ต้องไปดูนะครับเพิ่งไปเพิ่งไปจุ๊บตูดเข้ามา ไม่ต้องไปดูนะ เพิ่งรู้ว่าไฟ daytime running มันไม่มันไม่ขึ้นเดี๋ยว ดูก่อนทำไมไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ปกติมันต้องขึ้นอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันช่างของมันเถอะไม่ขึ้นก็ช่างมัน ปล่อยมันไป อ่าไฟ daytime running ไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยว เปิดก่อน เป็นออโต้นะ อันนี้คือไฟหรี่ นะครับปกติมันเปิดเปิดมาสักพักหนึ่งมันก็ต้องขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเพราะรถผมไม่ค่อยได้สตาร์ทนะมันก็อาจจะอันนี้นิดนึง นะครับ อ่าสรุปเรื่องของเครื่องนะครับปัญหาของเครื่อง อ่าที่เราเจอกันในคลิปครับ ก็ ก็คือมันก็จะ อ่าปัญหาที่เกิดขึ้นผมคิดว่าน่าจะเป็นซีลน้ำมันเครื่องหรือซีลอะไรก็ตามที่ที่อยู่ในนั้นนะ นะครับ ก็ต้องมีการแก้ไขต้องมีการปรับปรุงนะครับ อยากให้ศูนย์บริการนะครับทำการเคลมให้กับลูกค้า นะในความคิดของผมนะแต่ความคิดของคนอื่นผมไม่รู้อยากให้เคลมให้ลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าก็คือซื้อรถมาแม่งราคาล้านกว่าดีเจนเดอร์แม่งไม่ใช่ถูกนะครับดีเจนเดอร์แพงมาก นะครับแพง ดีเจนเดอร์แพงมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้ครับเจอกันคลิปหน้าจะมีสาระอะไร มาฝากทุกท่านก็ขอติดตามนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย